เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมชิบอนนะครับกับเกม ROBLOX นะครับผมวันนี้อยู่กับ map All Star Tower Defense นะครับก็ไม่ได้อัดคลิปมานานมากเลยนะครับเมื่อวันเสาร์มั้ง stream ไปนะครับแล้วก็มีคนดูช่วยเหลือเยอะมากเกี่ยวกับเกมนี้นะครับต้องบอกว่าผมเคยเล่นเกมนี้เมื่อประมาณปีก่อนมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปีไหนนะครับคือเล่นมานานแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนั้นคือไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับไม่ได้รู้ว่าอะไรเลยเกี่ยวกับเกมนี้ก็เล่นไปแล้วก็คิดว่าเกมเนี้ย มันก็แค่หาตัวละครลงตีด่านแค่นั้นเองไม่สนุกหรอกแล้วก็เลยเลิกไปนะครับแล้วก็มีวันหนึ่งนะครับผมที่ผมเนี่ยไม่มีเกมเล่นผมก็เลยนี่แหละมาหาเกมเล่นพอกลับมาลองเล่นอีกครั้งนะครับก็เอ้ย ไปมาแม่ง เพลินดีว่ะนะครับและตอนนี้นะครับ ต้องเข้ามาเช็คกาชาทุกชั่วโมงเป็นไหมมีใครเป็นไหมตอนแรกเป็นไหมตอนเนี้ย เข้ามาเช็คกาชาทุกชั่วโมงจริงๆนะครับเอาจริงๆนะผมเนี่ยอยากจะไปให้ไกลกว่านี้นะตอนเนี้ย ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาลง ในหมวดหมู่ของด่านไร้จุดจบเนาะโซโล่นะครับคือผมอยากจะรู้กันว่าตัวเองเนี่ยจะไปได้ถึงไหนนะครับผมคือผมทำสถิติของตัวเองไว้เนี่ยที่ 1B 1B อีกเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ตอนนี้คิดว่าจะพยายามจะทำลายสถิติตัวเองไปเรื่อยนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็มี ตัวละครใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยเนาะนะครับจากคำแนะนำของน้องๆจากคำแนะนำของหลายๆคนนะครับก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเกมนี้มันก็สนุกดีเหมือนกันเพลินๆนะครับหาเพชรอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เก็บอนิเมะที่เราชอบนะครับผมคือผมมีเซตที่ผมอยากจะทำอยู่นะก็จะเป็นเซตเกี่ยวกับอนิเมะนารูโตะนะครับก็จะมีซาสึเกะนะครับแล้วก็นารูโตะนะครับผมแล้วก็จะมี คากาชิผมจำไม่ได้ว่ามีไหมนะครับผมแล้วก็จะเป็นอิทาจินะครับเซตซูซาโนโอทั้งหลายเนี่ย4ตัวนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าคากาชิเนี่ยในเกมนี้มีไหมนะครับในร่างของซูซาโนโอนะครับแล้วก็อีก2ตัวที่เหลือก็จะมีเนี่ยแหละบูมานะครับ1ตัวนะครับผมแล้วก็จะเป็นชื่ออะไรวะ เออร์วินใน อะไรว่า Attack on Titan ป่ะน่าจะใช่แหละนะครับผม น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ตอนนี้คือติดมากเลยนะครับก็คิดว่าอยากจะทำเกมนี้ลงนะครับแต่ว่าพอคิดดูดีๆแล้วเฮ้ยคนอื่นเขาทำเกมนี้กันมาหลายปีแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าผมจะรีวิวตัวละครอะไรสักตัวเนี่ยมันต้องเป็นตัวละครใหม่ๆใช่ไหมแล้วมันก็ต้องสุ่มได้ด้วยนะ นะครับคือเกมเนี้ยผมยังมีเรื่องที่ไม่รู้เยอะมากเลยนะแบบไม่รู้อีกเยอะมากนะครับผมแล้วก็เรื่องที่รู้ก็ เริ่มมีขึ้นมาเรื่อยๆเนาะนะครับตอนนี้ก็พยายามที่จะแบบว่าเรียนรู้อะไรมากขึ้นเนาะนะครับผมก็ฝากคนดูช่วยแนะนำด้วยแล้วกันเพราะว่าคนดูในช่องผมเนี่ยมีตัวเก่งเยอะมากนะครับ คือเมื่อวันเสาร์เนี่ยที่ stream เนี่ยคนดูมาโชว์นะครับมาโชว์ว่าเอ้ยพี่ผมมีตัวนั้นผมมีตัวนี้นะแบบโคตรเท่เลยอะไรเงี้ยโคตรแบบว่า อยากได้อยากได้อะตอนนี้ผมมีซาสึเกะแล้วครับผมแต่ก็ยังต้องฟาร์มเก็บให้เป็น6ดาวก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่เป็น6ดาวเนาะนะครับผม โอเคลงด่านนะครับก็ผมจะพูดเรื่อยๆแล้วกันเนาะนะฮะสำหรับการลงด่านไร้จุดจบนะครับผมนะฮะและพอถึงช่วงนึงเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วคลิปให้จะได้แบบ ไปตอนท้ายๆเลยเนาะนะครับก็จะพยายามลงตัวละครแหละตอนนี้ผมก็เริ่มจะมีตัวที่ต้องการและเริ่มมีตัวคือเริ่มมีตัว meta แล้วนะครับผมบางตัวนะบางตัวอย่างเช่นบูมาแล้วก็อิชิดะอย่างเงี้ยเนาะนะครับส่วนตัวอื่นก็มีเหมือนกันแหละคือชอบก็เลยใส่นะครับผมอย่างเช่นตัวนี้เอามาปั๊มเงินช่วยนะครับผมมันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะเซเบอร์หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับคือสุ่มได้มานะครับผมก็เลยเอามาไว้ใช้นะครับผม เอาไว้ใช้นะครับผมไม่รู้นะว่าคนอื่นอัพยังไงอะไรยังไงก่อนผมเนี่ยจะอัพไปตามความรู้สึกแล้วกันนะเนี่ยตัวละครผมเท่ไหมจากวันเสาร์ที่ stream ตัวละครจะดูง่อยๆนี่ก็ไปเติม Robux แล้วก็เปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะฮะ โอเคอัพบูมาต่อนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้คะแนนสักเท่าไหร่นะตอนนี้ที่ 65K นะครับผมประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะได้มากกว่าเดิมนะสักนิดนึงก็ยังดีนะครับนิดนึงก็ยังดีบอกเลยนะครับ คือบางคนบอกว่าไอพี่ทำอิชิดะอิชิดะอิชิดะเวลาลง story มันผ่านง่ายเอาจริงๆนะทุกคนเนี่ยตัวเนี้ย กันเกิลเนี่ยตัวเนี้ย คือผมเวลาลงด่าน story อ่ะให้ตัวนี้ผ่านอ่ะคือผ่านง่ายกว่าอิชิดะอีกนะถึงตัวเนี้ย damage จะน้อยกว่าก็จริงนะเว้ยแต่ว่า ใช้แค่400ในการลง อิชิดะใช้680ตัวนี้สามารถลงได้เลยและระยะ ไกลมากไกลมากๆนะครับตัวนี้ถึง damage เวลาอัพตันแล้วจะน้อยกว่าอิชิดะก็ตามแต่ผมมองว่ามันตีแค่3วิตลอดเลยอัพเต็มก็3วิเริ่มมาก็3วิถึง damage จะน้อยก็เถอะแต่ว่าผมคิดว่าเพียงพอกับการใช้ผ่าน story มากๆส่วนอิชิดะเนี่ยตอนแรกๆอ่ะโหอัพเยอะอัพเยอะสัตว์เลยอัพเยอะสัตว์เลยผมเลยมองว่าเอ้ยตัวเนี้ยลง story มันกว่าอิชิดะเยอะเลยอะ ไกลกว่าลงดีกว่าแต่ว่าพออัพตันแล้วก็อย่างที่รู้กันอิชิดะมันแรงกว่าอยู่แล้วนะครับผมนะฮะผมก็ไปทำมานะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ทำมา2ตัวเลยวันนี้ทำอิชิดะกับอิจิโกะ2ตัวเลยแล้วก็จะทำซาสึเกะต่อนะครับร่างซูซาโนะโอแหละแต่ว่าขี้เกียจฟาร์มตอนนี้ก็เลยพักไว้ก่อนเนาะนะครับโอเคมัวแต่พูด ลืมอัพ ผมจะพยายามอัพบูมาให้เยอะๆก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วค่อยลงตัวละครอื่นเพิ่มนะครับก็รอดูกันแล้วกันเนาะฝากกดไลค์ด้วยกันเนาะนะครับผมคือผมเนี่ยจะทำคลิปเกมนี้เยอะๆนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้จะทำเกี่ยวกับอะไรนะจริงๆไม่รู้จะทำไงจะให้รีวิวพวกตัวละครมันก็เก่าเลยเนาะ หลายๆตัวนี้คือโคตรจะเก่าเลยนะครับผม หลายๆตัวเก่ามากผมก็ไม่รู้จะทำยังไง นะครับเพราะว่ามีคนดูหลายๆคนนะบอกให้พี่ลองเล่นดูแบบเนี้ยมาสนุกดีนะครับเรียบร้อยครับตอนนี้คือติด <laughs> ติดจัดๆเข้าทุกชั่วโมงนะครับผม เข้ามาทุกชั่วโมง บอกเลย เช็คกาชา เช็คกาชาแบบหนักมาก ผมไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้ ตัว meta ดีๆมันจะมีกี่ตัวนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ผมอยากจะทำทีมเกี่ยวกับอนิเมะนารูโตะเนาะ <laughs> เก่งไม่เก่งไม่รู้นะครับ แต่ว่าเห็นเขาว่าซาสึเกะเนี่ยตีแอร์ได้นะ ใช่ไหมซาสึเกะตีแอร์ได้ แต่นารูโตะไม่แน่ใจว่าตีได้ไหม เห็นเขาว่ามันทำยากด้วยแหละนะครับ ไม่ได้อัพอิชิดะเลย อัพซะหน่อย ผมจำไม่ได้ผมไปถึง wave ที่เท่าไหร่อ่ะ น่าจะ wave ที่64 65เลยมั้ง ล่าสุดนะที่ผมทำอ่ะนะครับ เอาจริงๆนะ ผมคิดว่าถ้าผมเล่นตั้งแต่แรกนะ ตั้งแต่แรกเลยนะ ตั้งแต่ปีนั้นน่ะ ตั้งแต่แรกที่ผมเล่นน่ะ แล้วผมยังไม่เลิกเล่นมาถึงตอนนี้ ผมบอกเลยตัวละครผมน่าจะเยอะมากๆ แล้วก็เวลผมก็ไม่น่าจะใช่แค่นี้แหละ อันนี้ผมเล่นมากี่วันเอง วันเสาร์ ตอนนั้นผมเวล21อ่ะวันเสาร์ ไม่ใช่ป่าวะ จำไม่ได้อ่ะ ผมจำไม่ได้ว่าก่อนผมจะกลับมาเล่นน่ะ ผมกลับมาเล่นช่วงวันศุกร์ตอนกลางคืน แล้วก็มา stream วันเสาร์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่ะจริงๆคนดูไม่แน่ใจว่ะ ถ้าเล่นตั้งแต่แรกอย่างตอนนี้ผมบอกเลย เวลผมทะลุ100ไปแล้ว ไปโลก2ได้แล้ว อยากไปโลก2มาก อยากสุ่มตู้แซดแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวถ้า stream เมื่อไหร่คนดูก็มาเล่นกับผมแล้วกันเนาะนะครับ ผมก็จะมาเก็บตัวละคร ฟาร์มตัวละคร แล้วก็ฟาร์มเพชรนี่แหละ ตอนนี้ผมใช้เพชรจนหมดแล้วนะครับ โอเค งั้นก็ระหว่างนี้ผมจะเร่งความเร็วคลิปไปก่อนแล้วกันเนาะนะครับ จะได้ไวๆ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มบรรเลงกันแล้วแหละนะสำหรับ เซตที่ผมจัดไว้นะครับ ก็ทุกตัวตันหมดแล้วนะครับผมลงหมดทุกตัวครบ 8 ตัวแล้วนะครับ ยกเว้นมาดาระนะครับผมที่ลงได้แค่2ตัวนะครับ แล้วก็ยังอัพไม่ตันด้วยเนาะนะครับ แต่จริงๆอ่ะผมไม่จะลงอิจิโกะเท่าไหร่นะ เพราะว่า1เลยอัพเยอะมาก อัพแพงมากนะครับ รอบสุดท้ายข้ามไป 40,000 เลยนะครับ แล้วก็ damage ไม่ค่อยแรงด้วย แล้วก็ การโจมตีต่อวิเนี่ยนานมากๆเลยนะสำหรับ 11 วินะครับผม คือมาดาระเนี่ยมัน 6.45 วินะครับ คือเอาทั้งหมดเนี่ยที่อัพอิจิโกะมาอัพมาดาระป่านนี้ก็น่าจะตัน1ตัวแล้วนะ แต่ว่าอยากจะลงให้มันครบๆไงนะครับผมนะฮะ ตอนนี้มาดาระก็เกือบตันแล้วแหละนะ แต่คิดว่าน่าจะไม่ตันทั้ง2ตัวเลยเนาะนะครับ เพราะว่าทุกตัวผมตั้งไว้ตันไปแล้วก็ จะตั้งอิชิดะไว้ตรงนี้2 ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้3นะครับผม จริงๆผมต้องบอกว่าผมต้องขอบคุณคนดูมากๆเลยนะ ที่วันเสาร์เนี่ยที่ stream เนี่ยเขา trade มาดาระมาให้ trade ตัวละครมาให้ทำให้ผมเนี่ยผ่านด่าน story แล้วก็ไปลงแล้วจะจบเนี่ยเก็บเพชรอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะในวันนั้นที่ ช่วยผมนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยคือไม่มีตัวละครดีๆเลยคือ damage ที่สูงสุดก็คือออไมนะครับ damage ตอนนั้นเท่าไหร่นะ600กว่าเองนะครับผมคือผมเพิ่งมารู้ว่าเกมนี้เฮ้ยมันมีตัว damage หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอยู่นะครับ คือหลายๆคนใจดีมากต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณดูมากคนดูน่ารักมากนะครับบอกว่าพี่ ผมจะส่งบาดาระให้พี่ผมจะส่งบาดาระให้จะส่งตัวนู้นให้จะส่งตัวนี้ให้ คือผมพูดตรงๆนะผมไม่รู้นะว่าเกมนี้มันสามารถ trade ตัวละครกันได้นะครับอะไรวันนี้เนาะผมไม่รู้นะครับผมก็เพิ่งมารู้เมื่อวันเสาร์นะครับก็คนดูสอนผมเยอะมากต้องขอบคุณจริงๆนะครับผม ทำให้กูติดเกมนี้ด้วยนะ <laughs> นะครับนะฮะก็เป็นอะไรที่สนุกแล้วก็เพลิดเพลินดีสำหรับเกมนี้นะครับผมนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับข้อมูลต่างๆนะครับผมคือเกมนี้ก็เอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะอลังการอยู่นะครับผมหวังว่าคนดูจะชอบเกี่ยวเกมนี้เนาะนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เก่งหรอกไม่เก่งไม่รู้เรื่องอะไรมากมายหรอกเพราะว่าผมก็มาเล่นที่หลังชาวบ้านชาวช่องเขาแถมก็ต้องให้คนดูสอนอีกนะครับผมบางทีผมก็อาจจะพูดอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับผมแต่ว่าผมพูดตรงๆแล้วผมชอบมากๆเกมที่มีอนิเมะการ์ตูนอนิเมะที่ผมชอบเนี่ยผมรอการ์ตูนอีกหลายๆเรื่องที่มันจะเข้ามาโอ้ยตอนนี้เริ่มบรรเลงกันแบบว่าหนักแล้วครับผมตอนนี้รอบที่60แล้วครับผม damage 700ล้านแล้วครับผมก็คิดว่าน่าจะไปได้อีกหน่อยนึงเนาะนะครับ เริ่มหลุดแล้วเริ่มหลุดแล้วเฮ้ย 1B แล้ว 1B แล้ว 1,000 ล้านทุกคนนะครับตอนนี้ damage มาที่ 1,000 ล้านแล้วครับรอบที่63ครับผม ดูซิว่าผมจะรอบไปถึง65หรือเปล่าจริงๆอยากจะไปถึง70นะเพราะว่าผมยังไม่เคยไปคนเดียวถึง70เลยนะครับในตอนนี้ นะครับเลยอยากให้ถึง70มากๆโอเคมาแล้วตัวนี้ ไปเลย ไปเลยเรียบร้อยเอาใจช่วยผมด้วยนะครับขอให้ได้สัก 1,300 ล้านก็ยังดีอันนี้คือน่าจะเป็นสถิติใหม่นะผมจำไม่ได้ว่าผมเนี่ยไปสุดที่เท่าไหร่แต่ว่า 1,300 ล้านก็น่าจะโอเคนะสำหรับผม นะครับ อันนี้ 1,100 ล้านแล้วครับผมเอาละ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  เอาละเฮ้ยลงบาลาระแม่งตัวหนึ่ง ลงแม่งเลยโอ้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 อัพตัวนี้ หลุดไปแล้วโกคูเฮ้ยตายก่อนตายก่อนมันตายก่อนมันตายก่อนเฮ้ย ยัง เรียบร้อยดาวเอ้ย 1,300 ล้านเมื่อกี้ผมพูดเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ผมพูดเท่าไหร่นะ 1,300 ป่ะ เฮ้ยถ้าผมพูดไว้ที่ 1,300 นี่คือโอเคเลยนะครับผมจำไม่ได้ว่าเมื่อกี้กูพูดไปที่เท่าไหร่ นะครับผมออกก่อน โอเคนะจริงๆ 1,300 ล้านนะครับผม นะฮะ ก็ผมยังอัพตัวละครต่างๆเวลไม่สูงด้วยเนาะบางตัวนี่ยังแค่ 50-60 เองก็ damage ประมาณนี้ก็โอเคละเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวจะพยายามเพิ่มเลเวลให้มันเยอะกว่านี้แล้วกันนะครับผมก็อยากจะ Damage แรงกว่านี้เนาะเวลาลงเนื้อเรื่องเวลาลงไลฟ์จุดจบอะไรกับคนดูอย่างเงี้ยมันจะได้แบบ damage แรงๆหน่อยจะได้แบบแข่งกันมันๆหน่อยนะครับผมนะฮะอ่ะตอนเนี้ยเนี่ยซาสึเกะผมพร้อมทำแล้วแต่ว่าผมต้องไปหาของมาอีกเนี่ยเห็นไหม หาของมาทำอีกเยอะนะครับกว่าจะได้อีกตัวแมลงส่วนตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะยากอยู่พอสมควรเนาะแต่ตัวนินจาก็ไม่น่ายากนะครับผม damage ผมทำมาประมาณนี้เองนะครับยังเหลือเพชรให้เก็บอีกเยอะคนดูนะครับผมก็นั่งกดรับกันมือหงิกไปเลยทีเดียวนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาโชว์ให้ดูนะครับว่าผมไปถึงไหนแล้วนะครับผมจากวันนั้นที่ผมไม่มีอะไรเลยแล้วก็คนดูช่วยเทรดตัวละครก็ ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำทุกๆอย่างนะครับผมนะฮะผมก็อยากจะทำเกมนี้เหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะทำแนวไหนเกี่ยวกับอะไรดีเนาะนะครับผมก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ หวังว่าจะได้ลงคลิปเกี่ยวกับเกมนี้เนาะถ้าคลิปนี้คนดูสัก 1,000 คนนะ <laughs> นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปในชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายฝันดีนะครับวันนี้วันที่1มีนาด้วยเนาะนะครับคลิปแรกของวันคลิปแรกของเดือนบ๊ายบาย